อดีตพระเอกตกใจ ลูกชายหมดแพชชั่นเป็นหมอแล้วแม้จะสอบติด ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเคนโดธนิกลูกชายคนโตของจ๊อบนิธิ สมุทรขจรสอบติดหมอเพราะถูกพ่อป้อนแพชชั่นเรื่องเป็นเมนหอนมอน ให้เรื่อยๆเขาจะเล่าเรื่องการไปถ่ายรายการเจอวิถีชาวบ้านยังไง แต่สุดท้ายเคนโดก็ตัดสินใจสละสิทธิ์ไปโดยล่าสุดในรายการตีท้ายครัวเจ้าตัวได้เปิดใจว่าตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว อยากทำงานเหมือนพ่อ ตอนนั้นตั้งเป้าเฉยๆว่าอยากเป็นหมอตั้งแต่เล็กๆอยากเป็นหมอ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ด้านจ๊อบเผยว่าไม่เอ่ยชื่อสถาบันแล้วกันติดทั้งแพทยศาสตร์ และทันตแพทย์พี่ๆสื่อเขาก็เก่งเห็นชื่อประกาศออกมาก็ไปลงแสดงความยินดี โดยที่เราไม่เคยไปบอกมีวันหนึ่งเรากลับจากทำงานต่างจังหวัดเขานั่งกันอยู่หมดเลยเขาบอก โดมีเรื่องจะพูดกับพ่อ เคนโดได้เผยนาทีที่ต้องบอกพ่อไปตรงๆว่า ให้ไอใจเย็นเราไม่มีแพชชั่นกับการเป็นหมอแล้วเราก็รู้เขาต้องผิดหวังต้องชอดไประดับหนึ่งตอนเรียนม.ปลายเรียนระบบอังกฤษ มีแค่3วิชาชีวเคมี และมีเดียหรือสื่อแล้วรู้สึกเป็นวิชามีเดีย เป็นสิ่งที่เราถนัดและชอบที่สุด มีแพชชั่นกับการเข้าห้องเรียนห้องนี้ที่สุดเลยอยากทำสิ่งที่ชอบแล้ว เราชอบทำคอนเทนต์ active ไม่ชอบทำงานในห้อง